คนที่กำลังกลัวกังวลและไม่ไว้ใจในพระเจ้าครับ ท่านกำลังลบหลู่พระเจ้า คนเหล่านั้นที่ไม่วางใจในพระเจ้าเขากำลังประกาศให้โลกนี้รู้ว่าโลกเอ๋ยพระเจ้าของฉันไม่น่าเชื่อถือ พระเจ้าของฉันไว้ใจไม่ได้ดูสิฉันขาสั่นฉันกลัวขนาดไหนสำหรับปัญหาครอบครัวที่ฉันกำลังเผชิญเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระเจ้าของฉันไว้ใจไม่ได้เชื่อถือไม่ได้ดังนั้นการไม่วางใจในพระเจ้าจะมีการลบหลู่พระเจ้าอย่างสูงวันนี้หากมีความไม่ไว้ใจในพระเจ้าในชีวิตของท่านความคิดจอมปลอมมันกำลังหลอกท่านให้ลบหลู่พระเจ้าวันนี้กลับใจใหม่สารภาพขอโทษพระเจ้าที่ไปเชื่อมันจากนี้ไปฉันขอไว้วางใจในพระเจ้าว่าเมื่อฉันฝากครอบครัวไว้กับพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลเมื่อฉันฝากธุรกิจของฉันไว้กับพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลเมื่อฉันฝากอนาคตของฉันไว้กับพระเจ้าพระองค์จะปกป้องและดูแลเป็นอย่างดีฉันขอตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไม่เชื่อฟังคำโกหกของศัตรูแต่ขอไว้วางใจในพระเจ้าเพราะว่าการวางใจในพระเจ้าเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างสูงและการไม่วางใจในพระเจ้าเป็นการลบหลู่เกียรติของพระเจ้า